สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ โบแล้วก็พี่พีนะคะ กับรายการ Global Weekly Update ค่ะ ก็วันนี้นะคะ พวกเรามากันในตอนจับตาประชุม FOMC นะคะ กำหนดทิศทางเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ speaker ของเราในวันนี้นะคะ พี่พีคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโบ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้
อืม
เอ่อมาอัปเดตนะครับภาพรวมตลาดหุ้นต่างประเทศสามตลาดนะครับเอ่อเช่นเคยนะครับก็เอ่อสำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้นี่มีปัจจัยหรือประเด็นที่ต้องติดตามสำคัญอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับก็คือเอ่อการประชุม
ค่ะ อืม
FOMC เนี่ยในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะครับก็คือวันอังคารและวันพุธนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องอาจจะต้องลองดูจับตาดูเลยนะครับว่าการประชุมรอบนี้เนี่ยทางเฟดเนี่ยเขาจะมีการส่งสัญญาณที่จะเริ่มลดจำนวน คิว อี ลงหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเอิ่มภาพรวมนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดัชนีหลักนะครับอย่างทางฝั่งสหรัฐนะครับก็ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ เนี่ยก็ผสมปิดผสมกันไปนะครับก็ดาวโจนส์เนี่ยก็ย่อตัวเล็กน้อยนะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยบวกขึ้นมาได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าทำจุดสูงสุดใหม่เลยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อย่างดัชนี NASDAQ เนี่ยก็บวกเด่นขึ้นมานะครับประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อเนื่องด้วยในเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับอายุเอ่อสิบปีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็ในฝั่งของฮ่องกงกันบ้างนะครับดัชนีฮั่งเส็งนะครับก็ย่อตัวเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กดดันโดยหุ้นเทคนะครับหุ้นเทค เอ่อ H-share เนี่ยก็เอ่อปรับปรับตัวลงนะครับแล้วก็ในขณะที่เอ่อทาง วี เอ็น Index นะครับหรือว่าดัชนีเวียดนามเนี่ยก็เอ่อย่อตัวพักเรียกได้ว่าพักความร้อนแรงแล้วกันนะครับหลังจากที่บวกเด่นมานานเลยทีเดียวเนาะน้องโบ
อืมค่ะ ใช่
เรียกได้ว่าโอ้หลายเดือนเลยนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็พักความร้อนแรงลงไปนะครับก็เอ่อปิดลบไปประมาณ
อืม
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ อี ที เอฟ ด้านขวามือนะครับก็เอ่อชัดเจนนะครับในส่วนของ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ ก็บวกตามเอ่อภาพของตลาดหุ้นโลกเนี่ยก็ปรับขึ้นได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ทองคำเนี่ยก็ย่อตัวนะครับก็จริงๆเนี่ยภาพของตลาดหุ้นเนี่ยเหมือนกำลังกำลังรอดูอยู่นะรอรอดูท่าทีของเฟดเนี่ยในในวันอังคารและพุธนี้เนี่ยว่าจะออกมาในทิศทางใดนะครับแล้วก็เอ่อถ้าเฟดเนี่ยส่งสัญญาณที่จะลด
อืม
คิว อี อย่างจริงจังมากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยเนี่ยที่กดดันตลาดหุ้นได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับใน สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีมีข่าวหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะครับเอิ่มอันแรกเลยนะครับในเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่ได้เกริ่นไปนะครับก็คือเอิ่มบอนด์ยิลด์สหรัฐอายุ สิบ ปีเนี่ยเรียกได้ว่าปรับลงต่ำสุดในรอบ สาม เดือนเลยนะครับเอ่อหลังจากที่ในช่วงต้นปีเนี่ยปรับขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็เอิ่มในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดิ่งลงไปนะครับแล้วก็ทำให้เอิ่มในเรื่องของหุ้นเทคเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีเลยนะครับในสัปดาห์ที่แล้วโดยเห็นได้จากดัชนี NASDAQ เนี่ยก็บวกได้ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ถ้าเราไปดูนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์ที่แล้วนะครับอย่าง ดัชนี ซี พี ไอ นะครับเอิ่ม ก็ อันนี้เป็นตัวเลขของ ซี พี ไอ นะครับที่บ่งบอกถึงเงินเฟ้อนั่นเองนะครับเอิ่มเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ขยายตัวได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อน นะครับแต่ถ้าเทียบกับเดือนก่อนล่ะเดือนก่อนคือเดือนเมษายนเนี่ยก็เอ่อบวกขึ้นมาได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือยังเป็นภาพของเงินเฟ้อเนี่ยที่เอิ่มเป็นการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะเอิ่มส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นมาจากการที่เอิ่ม เอ่อในปีที่แล้วเนี่ยฐานต่ำนะครับเพราะว่าช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดต่างๆเนี่ยก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับในแล้วก็เราก็จะเห็นในว่าตั้งแต่เดือนเมษายนขึ้นมาเนี่ยอย่างเดือนเมษายนเนี่ยรู้สึกจะปรับตัวขึ้นประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยทีเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ขยายตัวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงกว่าที่คาดนะสูงสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ประมาณบวก
อืม
สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำอาจทำให้เฟดเนี่ยที่เราได้บอกมาเสมอนะครับว่าเอ่อการประชุม FOMC รอบนี้นะครับในวันที่ สิบห้า และ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับเราต้องดูท่าทีของเฟดเลยนะครับเพราะว่าในช่วงตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเฟด หลายๆรัฐนะครับก็ได้ออกมาพูดนะว่าเอ่อ เราอาจจะต้องเริ่มนะครับที่จะพิจารณาในการลดจำนวน คิว อี ลงแล้วนะครับก็เราก็ทำให้ว่าการประชุมเฟดในรอบนี้เนี่ยอาจจะมีหลายท่านเนี่ยที่ได้ส่งสัญญาณนะครับว่าจะลดจำนวน คิว อี จริงนะครับแล้วก็เอิ่ม ถ้าไปดูอย่าง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเฟดเนี่ยเขาก็ยืนยันมาตลอดนะว่าเอิ่ม สองปัจจัยสำคัญเนี่ยที่เขาจะดูที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับนโยบายการเงินของเขาเนี่ยก็คือหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของตลาดแรงงานนะครับซึ่งเอิ่มสัปดาห์ก่อนสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวดีมากนักนะครับในขณะที่ปัจจัยที่สองนะครับก็คือในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับก็ล่าสุดก็คือของเดือนพฤษภาคมก็คือเอ่อออกมาสูงกว่าที่คาดไว้เช่นกันนะครับก็
อืม
ส่วนตัวเนี่ย ทางเราเนี่ยมองว่านะครับการประชุมรอบนี้นะครับเฟดอาจจะส่งสัญญาณนะครับที่จะลด คิว อี จริงนะครับในขณะที่การลดจำนวนจริงเนี่ยลดจริงๆนะครับคือทำจริงเนี่ยก็คือทาง consensus ของตลาดเนี่ยก็คืออยู่ที่ช่วงไตรมาสสี่ปีนี้นะครับช่วงไตรมาสสี่ปีนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นภาพของการกดดันภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐก็เป็นได้นะครับแล้วก็ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็จึงแนะนำนะครับหุ้นสามกลุ่มที่เรามองว่าน่าสนใจสำหรับการลงทุนในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มที่ คาดว่าจะได้รับประโยชน์หากเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็สองคือกลุ่มการแพทย์แล้วก็สามคือกลุ่มสินค้าบริโภคจำเป็นนะครับก็คือสามกลุ่มหลักที่เรามองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะ outperform ได้นะครับแล้วก็ เราก็ได้เขียนถึงนะครับในตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวไปกันที่ประเด็นถัดไปเลยนะครับน้องโบ
ค่ะ สิบห้ากับสิบหกก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็วันวันอังคารกับวันพุธนี้แล้วใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ครับใช่ก็เรียกได้ว่าต้องจับตาดูเลยนะครับว่าเป็นตัว
อืมค่ะ จับตาดูเลยนะคะใช่
ประเด็นสำคัญเลยนะครับที่จะกำหนดทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นโลกด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ในขณะที่อันนี้ประเด็นในเรื่องของ Ferrari นะครับ Ferrari หรือว่าตัวย่อว่า Race เนี่ย อาร์ เอ ซี อี นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับมีการแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือแต่งตั้งคุณเบเนเบเนเดตโตนะครับขออภัยถ้าอ่านผิดก็เป็น ซี อี โอ คนใหม่นะครับแทนที่คุณจอห์นเอลแคนนะครับที่เป็น ซี อี โอ รักษาการก่อนหน้านี้นะครับก็จริงๆคุณเบเนเดตโตเนี่ยเรียกได้ว่ามีประสบการณ์โชคโชนเลยทีเดียวนะครับในวงการผลิตชิปนะครับ ชิปพวกเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะครับนานกว่า
อืม ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะทางเราเนี่ยมองค่อนข้างมองบวกนะครับสำหรับ ซี อี โอ คนใหม่นี้นะครับแล้วก็ เนื่องจากเขามีประสบการณ์ในวงการผลิตชิปเนี่ยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับน้องโบ
ค่ะ
ชิปเนี่ยถือว่าเป็น ชิ้นส่วนสำคัญนะสำหรับในยานยนต์ในปัจจุบันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวประมวลผลข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็เนื่องด้วยรถยนต์สมัยนี้เนี่ยก็มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับชิปก็จึงเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการขาดแคลนชิปนะครับทั่วโลกเนี่ย
อืม
ก็ส่งผลกระทบต่อการผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์เช่นกันนะครับก็ไม่สามารถผลิตรถยนต์ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้นะครับแล้วก็ ซี อี โอ ท่านใหม่นี้นะครับคุณเบเนเดตโตเนี่ยก็จะเข้ารับตำแหน่งนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนปีนี้นะครับก็ เราก็เบื้องต้นเนี่ยก็ค่อนข้างมองบวกนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่านะครับประสบการณ์ของคุณเบเนเดตโตเนี่ยก็น่าจะ สอดคล้องนะครับกับนโยบายของทาง Ferrari เนี่ยที่ตั้งไว้มา สักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าจะผลิตรถยนต์ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้นะครับภายในปีสองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ค่ะโห อืม
ในปีที่แล้วเนี่ยก็มีการออกรถ Ferrari นะครับ รุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid แล้วนะครับ รุ่นแรกของบริษัทนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ สำหรับ Ferrari เนี่ยที่จะปรับตัวเข้าสู่ยุคของรถ อี วี เช่นกันนะครับ
ค่ะโหเป็นความรู้ใหม่นะคะพี่พีโบนึกว่าชิปเนี่ยก็ใช้สำหรับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้เท่านั้นเนาะจริงๆก็เพิ่งรู้ว่าใช้กับรถยนต์ก็มีเหมือนกันนะคะพี่พี อืม
ครับ
ค่ะ มาต่ออัปเดตประเด็นสำคัญค่ะรายงานหุ้น Facebook ที่เราเพิ่งออกไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นสำหรับ Facebook นะครับ ใครที่มีหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ หรือว่าเอ่อเล็งๆไว้อยู่นะครับ ก็ไปติดตามอ่านรายงานนี้ได้นะครับ
อืม
เราอัปเดตไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านนะครับ ก็อันนี้เป็นประเด็นของหุ้น Facebook เนี่ยเรียกได้ว่าร้อนแรงนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Facebook เหมือนจะเจอมรสุม นะครับ ในเรื่องของประเด็นของ Apple ด้วยนะครับ ที่ ออกเอ่อเขาเรียกว่า ไอ ดี เอฟ เอ นะครับ ก็คือเป็นระบบความปลอดภัยใหม่นะครับ ในตั้งแต่ iOS สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ย แล้วก็เอ่อทำให้การโฆษณาเนี่ย หรือการยิงแอดเนี่ยของทาง Facebook เนี่ยแม่นยำน้อยลงนะครับ
อืมค่ะ
ก็ไปติดตามกันดูได้นะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของ จี เซเว่น เนี่ย ก็คือประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ
ค่ะ
เจ็ด ประเทศของโลกนะครับ ก็มีได้บรรลุดีลในที่จะขึ้นภาษีนิติบุคคลบุคคลนะครับ เอ่อ หรือ global minimum tax เนี่ย ขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คาดว่าน่าจะกระทบหุ้นเทคด้วย แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ อย่างตารางด้านขวามือที่เราหยิบมานะครับ ก็เอ่อเป็นอัตราภาษีที่แท้จริงนะครับ หรือ effective tax rate นะครับ ก็คือภาษีที่จ่ายจริงนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ ของหุ้นเทคยักษ์ใหญ่นะครับ สำหรับกลุ่มแฟงเนี่ยนะครับ ก็คือ Microsoft Alphabet Apple Facebook แล้วก็ Amazon แล้วก็หยิบมาให้ดูนะครับ ก็ไปอ่านรายงานฉบับเต็มได้นะครับ สำหรับตัว Facebook นะก็น่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับมรสุมในช่วงที่ผ่านมาว่าทางเรามองอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยสามารถอ่านได้ทางไหนบ้างนะครับ น้องโบ
ค่ะก็ สามารถผ่านอ่านผ่าน อ่านผ่านทางสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะในสตรีมมิ่งได้เลยค่ะเข้าไป login นะคะแล้วก็ GlobalInvesting นะคะแล้วก็ตัว Global Research ค่ะแล้วก็นักลงทุนสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้หรือว่าจะผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะคะเหมือนกันนะคะในเมนู Global Research ค่ะก็จริงๆแล้วสะดวกมากๆเลยนะคะทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนค่ะ
ครับ
ไปต่อกันที่บทความ
โอเค
knowledge sharing นะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวบทความ knowledge sharing ที่เราเพิ่งออกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ สิบเอ็ดโมงเนี่ย ก็ทุกๆสัปดาห์เลยก็จะมี knowledge sharing นะคะต่างๆเลยในหลายๆในหลายๆมุมมองนะคะอันนี้ก็จะเป็นชวนทำความรู้จักห้าสินค้าโภคภัณฑ์ที่ลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ค่ะก็จะมีทั้งน้ำมันดิบทองเงินพาลาเดียมทองแดงนะคะก็เป็น ที่เรามายกตัวอย่างกันในวันนี้ค่ะ
ครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทความดีๆที่ทางเราเอ่อมอบให้กับลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ก็ใครที่สนใจลงทุนในพวกสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity นะครับ อันนี้เราก็หยิบมา ห้า commodity ที่ หลายท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อี ที เอฟ ที่สามารถลงทุนในอ้างอิงการลงทุนใน เอ่อ commodity ห้า ห้า อย่างเหล่านี้นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ในบทความ Knowledge Sharing นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ กว่า ห้าสิบ ท่านเลยนะคะ ที่มารับชมพวกเรานะคะ มาต่อกันที่ เอ่อ ข่าวสารของทางฝั่งฮ่องกงกันบ้างค่ะ
ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีข่าวในเรื่องของคุณไบเดนนะครับ ที่ลงนามคำสั่งพิเศษนะครับ ว่า เอ่อ ปลดแบนนะครับ TikTok แล้วก็ WeChat ในสหรัฐนะครับ ที่ถ้าใครจำกันได้เนี่ย เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ที่คุณทรัมป์เนี่ย เอ่อ เขาได้ ลงนามในคำสั่งพิเศษเหมือนกันนะครับ ที่แบนการใช้งาน TikTok แล้วก็ WeChat เนี่ย เอ่อ ห้ามดาวน์โหลดเลยนะครับ ในสหรัฐเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ล่าสุดในสัปดาห์ที่แล้วคุณไบเดนก็ยกเลิกคำสั่งนี้ออกไป นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะใช้นโยบายใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของการ แล้ว แล้วเรื่องความปลอดภัยนะครับ สำหรับ เอ่อ แอปต่างๆเนี่ยที่ เอ่อ ที่ใช้ในสหรัฐนะครับ ซึ่งจริงๆก็ยังเพ่งเล็งกับทางแอปของทางจีนเหมือนเดิมนะ นะครับแต่ก็ดูจะมีท่าทีผ่อนคลายกว่าคุณทรัมป์พอสมควรนะครับ
อืม
ก็เบื้องต้นเนี่ยเราก็มองว่าค่อนข้างเป็นบวกนะครับ สำหรับหุ้นจีนนะครับ ที่จดทะเบียนอยู่ในสหรัฐก็หรือเรียกได้ว่าเรียกว่าพวกกลุ่ม เอ ดี อาร์ จีนนะครับ หุ้นที่หุ้นจีนเนี่ยที่ไปจดอยู่ในสหรัฐนะครับ ก็ค่อนข้างมองบวกนะครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เรามองว่าในระยะยาวคุณไบเดนก็ เอิ่ม ยังคงมีท่าทีที่ค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เอิ่ม ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อ่อนข้อกับจีนมากนักนะครับเหมือนเหมือนสมัยคุณทรัมป์นะครับ
อืมค่ะ
แต่ แต่ท่าทีหรือว่า หรือว่าการตัดสินใจเนี่ยอาจจะดู predictable หรือว่าดู เอิ่ม คาดเดาได้ง่ายกว่านะครับ ต่างจากคุณทรัมป์เนี่ยที่อาจจะดูไม่แน่นอนมากกว่านะครับ อยู่ๆก็จะออกคำสั่งอะไรออกมานะครับก็
อืมค่ะ
ไบเดนเนี่ยดูจะใช้เป็นนโยบายที่ค่อนข้างเป็น long term มากกว่านะครับ
ค่ะ ต่อมา Sunny Optical ค่ะ เป็นหนึ่งในหุ้นฮ่องกงที่อยู่ใน Universe ของเราค่ะพี่พี
ครับ ก็ Sunny Optical เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้นฮ่องกงนะครับใน Universe แล้วก็ เอ่อ ในหุ้นจากงานสัมมนา เอ่อ เจ็ดหุ้นฮ่องกงในเดือนที่แล้วของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาดีด้วยนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการเผยยอดส่งมอบเลนส์นะครับ ในเดือนพฤษภาคม ก็เรียกได้ว่านะครับ เดือนพฤษภาคมเนี่ยยอดเลนส์มือถือนะครับ ถ้าเราดูช่องของ Handset Lens นะครับ เอ่อ เมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยก็โตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ทรงตัวนะ ค่อนข้างทรงตัวนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดนะ เพราะว่า
อืมค่ะ
เอ่อทางบริษัทเนี่ยเขาก็ได้ตั้งเป้าอยู่แล้วนะครับ ว่าปีนี้เนี่ยจะส่งมอบเลนส์มือถือได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นอัตราการเติบโตนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Vehicle Lens นะครับ หรือว่าเลนส์ยาน ยานยนต์เนี่ย อันนี้เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะ สำหรับตัว Sunny Optical นะครับ ที่ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็น ปัจจัยหนุนเลยนะครับว่า เอ่อ ในอนาคตเนี่ย Sunny Optical เนี่ยน่าจะเป็นผู้นำในตลาด ยานยนต์นะครับไร้คนขับเนี่ยก็คือเขาจะส่งมอบเลนส์ ในในยานยนต์ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย Sunny Optical น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องของ Market Share เนี่ยในส่วนของเอ่อยานยนต์ที่ เลนส์นะครับในยานยนต์นะครับ แล้วก็เอ่อถ้าเราไปดูนะครับใน รถยนต์ไร้คนขับหนึ่งคันเนี่ยเรียกได้ว่าต้องใช้กล้องมากมายเลยนะครับน้องโบ
อืมค่ะ
นะครับคันหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้นะครับ ก็
อืม
การที่เราเห็นนะครับยอดส่งมอบเลนส์ในยานยนต์เนี่ย ของ Sunny เนี่ยโอ้โตเดือนที่ผ่านมาโตได้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ย Sunny Optical เนี่ย เขายังมี upside นะครับจากประเด็นในเรื่องของเอ่อธุรกิจยานยนต์ไร้คนขับเช่นกันด้วยนะครับ
อืมน่าสนใจนะคะพี่พี มาที่เวียดนามกันบ้างค่ะอัปเดตผู้เอ่อยอดผู้ติดเชื้อสักนิดนึงค่ะ
ครับก็เวียดนามเนี่ย ล่าสุดนะครับก็ทะลุ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ ผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ หรือผู้ป่วยสะสมเนี่ยก็ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับ ก็ เอ่อถ้าเราดูในกราฟด้านขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็หลักเป็นหลักร้อยต่อวันนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านเอ่อสำนักข่าว วี เอ็น Express Express นะครับของทางเวียดนามเนี่ยก็เอ่อได้คาดการณ์นะครับว่าเวฟที่สี่นี้เนี่ย เอ่อตัวเลขเนี่ยน่าจะชะลอตัวตัวลงได้นะครับในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับ เดือนหน้าเนี่ย ก็น่าจะชะลอตัวลงเหลือสองหลักนะครับเอ่อในขณะที่เดือนสิงหาคมเนี่ยน่าจะจบเวฟสี่ได้นะครับ ก็เป็นคาดการณ์ของทางเวียดนามนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะดูเป็นเวฟสี่ที่ น่ากลัวนะครับสำหรับในเวียดนาม แต่ถ้าดูผู้ป่วยสะสมจริงๆเนี่ยก็แค่หลักหมื่นคนเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามาหันมาดูที่ประเทศไทยเนี่ยก็หลักแสนกว่าคนนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเวียดนามเนี่ยยังเป็นประเทศที่ควบคุมโควิดได้ได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็เอิ่ม ตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เอิ่มถือว่าไม่ได้ไม่ได้ react เชิงลบกับสถานการณ์นี้มากนักนะครับ เพราะว่าเห็นได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ตลาดหุ้นเวียดนามก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะน้องโบ นะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเอ่อเรื่องโควิดเนี่ยน่าจะไม่กระทบต่อเวียดนามมากนักแล้วนะครับ แล้วก็เวียดนามเนี่ยก็ถือว่า ในเรื่องของการฉีดวัคซีนก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ยังช้ากว่าไทยอยู่ก็ตามนะครับ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขาค่อนข้างเข้มงวดด้วยนะครับ ก็ล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ไปหลายพื้นที่เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเวียดนามเนี่ยก็ เราเชื่อว่าเวฟสี่เนี่ยน่าจะจบได้ประมาณนะครับ ประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ตามตามที่คาดนะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่หุ้นเด่นมีประเด็นค่ะ วันนี้เรายกมาสองหุ้นด้วยกันนะคะ เริ่มจากหุ้น Coca-Cola ค่ะ หรือว่า เค โอ กันก่อนเลยค่ะ
ครับ เค โอ เนี่ย หุ้น Coca-Cola เนี่ยเรามองเป็นหุ้น defensive นะที่
อืม ค่ะ
ที่เรียกได้ว่ามี exposure หรือว่าอ้างอิงการเปิดเศรษฐกิจด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยเครื่องดื่มโค้กเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยน้องโบเวลาออกไปทานอาหารนอกร้านเนาะก็ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมนะดื่มโค้กกันที่
ใช่
นอกบ้านนะครับนอกบ้าน
ตามร้านอาหารอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ค่อยดื่มในบ้านกันเท่าไหร่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ
พวกโรงภาพยนตร์นะครับหรือว่าสวนสนุกพวกนี้เป็นต้นนะครับก็ ทำให้ในภาพรวมนะของรายได้การเติบโตแบบออร์แกนิกเนี่ยออร์แกนิกก็คือรายได้ที่ตัดพวกรายการควบรวมกิจการพวกค่าเงินต่างๆนะครับก็คือเป็นรายได้ที่เกิดจากการดำเนินงานที่แท้จริงของบริษัทนะครับก็ในปีที่แล้วก็ชัดเจนนะก็ได้รับผลกระทบจากโควิดไปเพราะว่าคนอยู่บ้านเยอะนะครับแล้วก็สวนสนุกโรงภาพยนตร์ต่างๆก็ปิดไปนะครับทำให้รายได้หดตัวนะครับในปีที่แล้วของ เค โอ เนี่ยหรือว่าโค้กนะครับแต่ปีนี้นะครับปีนี้เนี่ยตลาดเนี่ยก็คาดว่ารายได้เนี่ยฟื้นตัวแบบออร์แกนิกนะฟื้นตัวได้ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ค่อนข้างสูงนะเรามองว่าสูงมากนะครับสำหรับ หุ้น กลุ่มสินค้าบริโภคจำเป็นนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็โตได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โตต่อเนื่องนะครับก็ เมื่อโควิดเนี่ยเริ่มที่จะจบใกล้ที่จะจบลงแล้วนะครับสำหรับในต่างประเทศนะครับในประเทศชั้นนำต่างๆเนี่ยก็อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ฉีดวัคซีนไปแล้วน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็ โค้กเนี่ยจุดเด่นของ โค้ก อีกอย่างนึง ครับก็
ฮัลโหลค่ะพี่พีเมื่อกี้เสียง
ทำให้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในเรื่องของ
หายนิดนึงค่ะพี่พี
อ๋อ
อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ตอนนี้ได้ยินยังครับ
ใช่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ
อ๋อโอเคแล้วขออภัยนะครับก็โค้กเนี่ยจุดเด่นของโค้กเนี่ยก็เราก็มองว่าเป็นการเป็น exclusive partner นะครับกับทางร้านอาหารหรือว่าสวนสนุกในสหรัฐมากมายนะครับก็พูดง่ายๆนะครับถ้าเราไปดิสนีย์แลนด์เนี่ยเราเราคงไม่มีวันได้เห็นนะครับ เป๊ปซี่นะครับขายในดิสนีย์แลนด์นะครับก็คงเห็นแต่โค้กนะครับเพราะว่า
ค่ะ
โค้กเนี่ยเป็นเขาเป็น exclusive partner กับทางดิสนีย์แลนด์นะครับที่เราหยิบมาในรูปนะฮะก็เอ่อเรียกได้ว่าถ้าพวกธุรกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยโรงภาพยนตร์หรือว่าสวนสนุกเนี่ยกลับมาเปิดได้อย่างเต็มรูปแบบนะ มันก็จะหนุนต่อรายได้ของทางโค้กเช่นกันด้วยนะครับ
ค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ Vinhomes ค่ะ วี เอช เอ็ม ค่ะ
ครับก็วินโฮมเนี่ยก็ทางผู้บริหารเนี่ยล่าสุดได้ออกมาพูดนะครับว่าสามโครงการยักษ์ใหญ่ของเขาเนี่ยที่เปิดขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับก็คือ Ocean Park Grand Park แล้วก็ Smart City นะครับ เอ่อคาดว่าจะขายยูนิตที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็เพิ่มมาพอสักพักด้วยนะครับเอ่อ น่าจะขายได้หมดนะครับในช่วง เอ่อช่วงปลายปีนี้นะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายได้นะครับในปีนี้เนี่ยของรายได้และกำไรนะครับของทาง Vinhomes เนี่ยก็หลายโบรกสำนัก หลายเจ้าของเวียดนามเนี่ยก็ปรับเป้าขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องต้องติดตามดูนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะทำได้ตามเป้าจริงไหมตามที่ผู้บริหารพูดไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็เอ่อ ดูเหมือนว่าจะมีการเปิดตัวนะครับโครงสามโครงการใหม่ด้วยเช่นกันนะครับในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับอีกสามโครงการนะครับก็ถือว่าน่าสนใจด้วยนะครับสำหรับตัว Vinhomes ในสำหรับ Outlook ในปีนี้นะครับ
ค่ะ พี่พีคะระหว่างพี่พีพูดเนี่ยก็มีนักลงทุนท่านหนึ่งนะคะแซวนิดนึงค่ะบอกว่ามัมเอ่อคุณมัมแดดนะคะบอกว่า
ครับ
นับคำว่าก็ได้เยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ขออภัยด้วยครับเดี๋ยว ขอบคุณสำหรับ feedback นะครับ feedback เดี๋ยวพยายามจะพูดคำว่าก็ให้น้อยลงนะครับ
<chuckles>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะก็สัมมนาพิเศษนะคะเฉพาะลูกเอ่อลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเท่านั้นนะคะวันนี้เออวันอังคารนี้แล้วนะคะก็วันพรุ่งนี้นั่นเองพี่พีค่ะก็จริงๆแล้วพี่พีก็น่าคุ้นๆนะคะก็มีพี่พีกับพี่เอิร์ธนะคะเป็น speaker แล้วก็วิทยากรของเราในสัมมนาในครั้งนี้นะคะพี่พีในเอ่อแนะนำลูกค้าสักนิดนึงค่ะ
ครับก็สำหรับเอ่อพรุ่งนี้นะครับก็เป็นสัมมนาพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่อยากให้พลาดสำหรับเอ่อหัวข้อเปิดเศรษฐกิจจับทิศลงทุนหุ้นกลุ่มบริโภคและค้าปลีกสหรัฐ
ค่ะ อืม
นะครับใครที่กำลังเล็งหุ้นค้าปลีกหรือว่าหุ้นกลุ่มคอน sumer หรือกลุ่มบริโภคในสหรัฐอยู่เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเราก็จะมาดูกันว่ามุมมองตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับหุ้นเด่นในครึ่งปีหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ
หุ้นกลุ่มบริโภคเนี่ยหุ้นค้าปลีกสหรัฐแบ่งได้เป็นกี่ประเภทอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ดี ไอ วาย Auto นะครับ Home Improvement นะครับพวกนี้เป็นอย่างไรคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยพรุ่งนี้ก็ไม่อยากให้พลาดเช่นกันนะครับ
อืม ค่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะพี่พีก็โอเคค่ะก็ถ่ายทอดสดนะคะอย่าลืมลงทะเบียนสัมมนากันได้นะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มค่ะก็วันนี้นะคะโบพี่พีก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกับพวกเราเอ่อสองคนได้นะคะในวันจันทร์หน้านะคะบ่ายโมงสี่สิบห้าเวลาเดิมนะคะก็วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะกว่าสี่สิบห้าสิบคนที่มาดูพวกเราในวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ